บายะ ทั้งหนาเจอสึกไงล่ะหมอ
ซึกใหญ่ยังเสี่ยว
ทั้งหนามีคนรดน้ำเลย เขาสิไปเลยบ่
บ่ไปก็บ่ได้เด้อเสี่ยวทางเว้นก็บ่มีเฮามาใกล้ล่ะ
สัตว์เขาจะได้เสี่ยว
กูมีแผนเสี่ยว
แผนหยังของมึง หมอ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 ไปหาหมอสิไปหมอจะกระเพาะแห้ง
หมอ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 เจ็บคอเจ็บคอ เจ็บคอหลายนี่ หมดแล้วบ่ฮอด
ฮะ หดน้ำแล้วมันเกี่ยวหยังกับกระเพาะวะ
เออ กูก็ว่าคือกันเดะ
บ่ได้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 สิไปวัดสิไปวัด
ไปวัดสิไปวัด
ไปวัดไปวัด เดี๋ยวไปคนรอ
เอาบ่ได้บ่ได้บ่ได้เลยจะไปหาผู้สาวได้ดิ ได้ได้
ไปยะ
เสี่ยวเฮาขี่รถกล้าหลายหอบเลยได้เขาคือบ่เอิ้นเฮาจักเทื่อ
นั่นตี้เสี่ยวกูก็ว่าอยู่สิไปตั้งในตูดน้ำเขาอยู่บ่มื้อนี้เนี่ย
บ่ยาก แบบนี้เฮาต้องใช้ท่าไม้ตายที่เฮาถนัดเสี่ยว
แบบใด
ເພື່ອນມຶງບໍ່ສ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນເພື່ອນກູເດ້ສ່ຽວ
ອ້າວ ມັນແມ່ນເພື່ອນໃຜລະສ່ຽວ
ພວກກະແດະເລືອກທາແຕ່ຄົນຫຼໍ່ໆ
ບໍ່ຫຼໍ່ຄືມຶງກໍຕາມໃຈແຫຼະ
ເຈົ້າກໍໄດ້ແຕ່ປະແປ້ງຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາບໍ່ປະຜົວມາຫາພວກເຈົ້າດອກ
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
ทาแป้งแหน่อ้ายคนหล่อ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
ปะยะ สมัยนี้เขาຫຼິ້ນແປ້ງກັນປານນີ້ລະບໍ່ສ່ຽວ
ເຮົາວ່າມັນຈະເກີນແລ້ວເດ້ສ່ຽວ ເຮົາກັບດີບໍ່ວະ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ພວກນີ້ທາແປ້ງແຕ່ຄົນຫຼໍ່ໆດອກພວກນີ້
ຊັ້ນເຮົາກໍໄປເລີຍພຽນ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ปะยะ มันทาแป้งปานนี้ มันคือบ่กูไปถอดเลยวะเสี่ยว
กูก็ว่าคือกันเสี่ยว ใช่มึงว่าเขาทาแป้งให้แต่คนหล่อ
เขาก็ทาถึงเลยเด้เสี่ยว เขาตาถึง
ສະແດງວ່າຜູ້ສາວພວກນີ້ມັນຕາເຖິງທີ່ເຫັນພວກເຮົາເປັນຄົນຫຼໍ່ เก่งเก่งคน
เก่งคนเก่งเกิน
จะได้
มามาแล้ว
คุณเสียวคุณเสียว คุณเสียว คุณเสียว
ก็ก็ยังอ่านที่เต็นด้วยที่มันเป็นบุญ คนแรกอย่างหัวเด้อไม่แน่ว่าเจ้ากินเหรียญเนาะ
คอยเจ็บจะเล่นนะ
ไปแน่ ไปแน่คอยกินเหรียญ ไปแน่ว่าแน่ว่ากินเบียร์มา
จะเลิกแล้วจะ
สีล่าง สีล่างแล้วก็เลยมาเลยเลิกแล้วเลิก
เทศป่าทุกคนตายเลย
ไอ้ลี่
นี่
ไอ้ลี่เลิกเข้ามาโซนตั้งแต่หนึ่งโมงสองโมงสั้นค่ะ
รำไปบ่มาเลยไปใจเมียเมียไป
เด็กยังไงดอก
เอ้ยสามแสน
เฮ้ยแล้วก็สั้น
Come on yeah
ชุดผมว่าก็ต้องกระจายย้ำเลยด้วย
ปีใหม่ลาวผู้สาวงามๆนี่ Come on โลตะกะคืนอีกแล้ว
ได้ได้ยินจะบอกเสียงเพลงเนาะ
เซ็กซี่โลตัส เซ็กซี่แฮป นิวเยีย
Happy ไหน โลกตะกะคืน Come on yeah you know
ยืนต้องบ่ได้เลยนะนี่
What's your name ยืนชื่อบ่ได้เจ็บเอว
แป้งไปหายดินแป้งที่บ้านป้าแป้ง
Yeah ฝรั่งบ่เคยนุ่งผ้าสลง Yeah come on come on โอ้ย come on
ป้าแป้งอะไรอย่าลืมป้าพัวมาหาเลยเด้อ
come on ที่ไปเฮ็ดคารำ come on Yeah you know มาเดี๋ยว
ได้เลยเด้ทาไอรีได้บ่แม่นข้อของกูเบิด เต้านะข้อของมันนี่บ่ต้องใส่ครีมหรอก
โอ้ยสื่อหายแล้วก็ภาษาจ้ะ
ป้าแป้งเลยอย่าลืมป้าเมียมาหาเลยเด้อ แป้งเลย
แป้งข้าว
ก่อนก่อนโอ้ย เพลงละ
หน้าตาดีไม่ธรรมดาลุกขึ้นมาโชว์ลีลานะแล้ว เฮ้ย
มาทางนี้เลยแม่ มาแม่
ไปเลยไปไง แล้วแล้ว นี่อย่าดำๆเนี่ยตอนนี้ร้อนๆแล้วเนาะ
สำหรับตอนนี้คลิปเฮากำลังจบแล้วเนาะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
อันนี้ว่าแชะๆได้เลยยังมีอีกหลายคลิปเนาะที่เราจะเห็นเนาะ
อย่าลืมกดติดตามเด้อ
เชื่อ you man yeah หามึง yeah you know <laughs> เออ you know what's the man yeah ตอนนี้เพราะว่าเพราะว่าสไตล์แรปของเขา
I you friend
You
แชงคิโต
yeah and สงกรานต์ and yeah you know yeah
ปีใหม่ลาวปีใหม่ลาว
มาขนาดอาจารย์มันมาตรงท่าที่มาเปิดแหงซะเลย
Yeah.
ขนาดขนาด
Come on yeah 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 come on yeah Yeah come on yeah วันสงกรานต์ที่เมืองลาว come on yeah
ปีใหม่ลาว
ปีใหม่ลาว yeah come on ฝรั่งบ่เคยเล่น yeah come on come on yeah come on
เต้น
Second you you stand up come on สาวสาวหลาย Come on yeah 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 you know.
แต่สองโมง